ในสวนนั้นครัวเฮามีผักเต็มพืชปลูกเองด้วยมือเลี้ยงด้วยฮัก กะเพราใบเขียวรอบผ้าหอมกลิ่นฟุ้ง ผักชีต้นหอมเติบโตสูงสร้าง ผักสวนนั้นครัวเฮาฮักผักเฮา โตขึ้นในสวนใหญ่พอกำลัง หัวเราเล่นกินในลมเย็น ชีวิตในสวนครัวมันสุขจริงแท้ มะเขือเปราะในเหือนน้อย ชะอมชูช่อเขียวสวยบานไหว พริกขี้หนูมันโตขึ้นมาแล้วทันใจกินกับข้าวเหนียวอันอันลอยใจ ผักสวนนั้นครัวเฮาฮักผักเฮา โตขึ้นในสวนใหญ่พอกำลัง